จอมทัพปีศาจแดงเล่าช็อตแอสซิสต์ถวายพานให้กับกองหน้าอุรุกวัยโดยไม่คิดถึงเรื่องการทำแฮตทริกสำหรับเขาทีมมาก่อนเสมอบรูโน่ แฟร์นันด์ เพลย์เมเกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าเขาแทบไม่ต้องคิดในจังหวะผ่านบอลให้กับเอดิสัน คาวานี่กองหน้าจอมเก๋าทำประตู แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสระเบิดฟอร์มทำสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์พาปีศาจแดงพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเขาเป็นคนเซตจังหวะประตูที่สามโดยเขาเลี้ยงบอลมาจากครึ่งสนามก่อนดึงจังหวะแล้วถวายพานให้กับคาวานี่ซัดประตูแรกประเดิมให้กับสโมสร ซึ่งบรูโน่เองบอกว่าสำหรับเขาความมั่นใจของเพื่อนร่วมทีมและทีมโดยรวมต้องมาก่อนเสมอ เป้าหมายคือชนะการแข่งขัน ผมใส่พานให้กับคาวานี่ เพราะสำหรับกองหน้ามันเป็นเรื่องสำคัญในการทำประตูเพื่อความมั่นใจของเขา เขาจะเป็นคนสำคัญให้กับเรา การทำประตูแรกมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขา ผมไม่ต้องคิดถึงเรื่องการทำแฮตทริกเลย ผมควรจะคิดถึงเรื่องในอนาคต ทุกเกมมีความสำคัญ เรายังทำได้ไม่ดีพอในลีก ดังนั้นสามแต้มนี้มันสำคัญมาก เรายังมีเกมอยู่ในมือ ดังนั้นเราสามารถที่จะทำแต้มขึ้นไปอยู่หัวตารางได้ เราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในตอนนี้ แต่เราก็ไม่ใช่ทีมที่ย่ำแย่ซะทีเดียว หลังเกมที่อิสตันบูล ทั้งนี้บรูโน่ แฟร์นันด์ทำไปแล้ว หก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ โดยเขามีส่วนร่วมกับ สามสิบเอ็ด ประตู จากการลงสนาม สามสิบสาม นัดรวมทุกรายการให้กับทีม นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปลายเดือนมกราคม แฮร์รี่ แม็กไกวร์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ่ยปากชื่นชมบรูโน่ แฟร์นันด์หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยทีมเอาชนะเอเวอร์ตันได้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทัพปีศาจแดงเพิ่งเอาชนะทอฟฟี่ได้สำเร็จด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ซึ่งดาวเตะเลือดฝอยทองก็ซัด สอง ประตูและทำหนึ่งแอสซิสต์ส่งผลให้ได้รับคำชมเป็นอย่างมาก รวมถึงจากปากของแม็กไกวร์ด้วยเช่นกัน บรูโน่ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว เขาติดขัดนิดหน่อยจากเกมวันพุธ แต่เขาก็มีคาแรคเตอร์ที่ยิ่งใหญ่และมีความเป็นผู้นำ เขาตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม และแสดงมันออกมาบนสนาม ผมยินดีที่เขาทำประตูได้ สองสาม ลูก หรือที่คุณเรียกว่าการทำประตูหรือแอสซิสต์ก็เถอะ โอเลกุน่าโซชากุซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหายใจโล่งได้หน่อย หลังบ่อนปรับราคาให้ลงมาเป็นเต็งสองผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนแรกที่จะตกจากเก้าอี้ หลังพาปีศาจแดงกลับมาคว้าชัยชนะในเกมล่าสุด เบตวิกเตอร์บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายในอังกฤษปรับราคาให้กับสลาเวนบิลิตผู้จัดการทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกคนแรกที่จะโดนไล่ออกด้วยอัตราต่อรอง หกต่อสี่ ก่อนหน้านี้โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งแต่หลังจากปีศาจแดงบุกไปชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ร้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาลงมาเป็นเต็งสองแล้วที่ราคา สองต่อหนึ่ง ห้า อันดับการต่อรองผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกเป็นคนแรกอันดับหนึ่งสลาเวนบิลิตจากเวสต์บรอมวิช หกต่อสี่ อันดับสองโอเลกุนนาร์โซชาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง อันดับสามสกอตต์บาร์เกอร์จากฟูแล่ม ห้าต่อหนึ่ง อันดับสี่คริสไวเดอร์จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สิบสองต่อหนึ่ง และอันดับห้าชอนไดจากเบอร์นลีย์ สิบหกต่อหนึ่ง แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมผลงานนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ร่วมแรงร่วมใจต่อสู้อย่างเต็มที่จนเอาชนะเอเวอร์ตันเป็นการคลายความกดดันให้กับเจ้านาย โอเลกุนนาร์โซชาเจอกับความกดดันอย่างหนักหลังจากที่พ่ายมาสองเกมติดต่อกันก่อนหน้านั้นทั้งในเกมลีกกับอาร์เซนอลและเกมแชมเปี้ยนส์ลีกดวลกับบาซักเซเฮีย ต่อกรณีดังกล่าวมีกระแสข่าวออกมาว่าหากเสียท่าอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันโซชาจะโดนเด้งทันที อย่างไรก็ตามทีมงานของนายใหญ่ชาวนอร์เวย์กลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมที่กูดิสันพาร์คจนได้รับชัยชนะ สามประตูต่อหนึ่ง แดนนี่เมอร์ฟี่เขียนแสดงความคิดเห็นผ่านคอลัมน์ในเว็บไซต์ Daily Mail ถึงเรื่องนี้ว่า นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับการแสดงออกของบรรดาผู้เล่นที่ต่อสู้เพื่อผู้จัดการทีม เป็นการแสดงออกที่สุดยอดตั้งแต่ต้นจนจบเป็นการตอบโต้คำวิจารณ์ได้เป็นอย่างดี มีหลายมุมมองที่จะมองการทำงานของโอเลกุนนาร์โซชาตัวเลขมากมายความเห็นอีกเพียบที่ผมได้อ่านช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่สโมสรจะต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมตั้งแต่ต้นฤดูกาล เขาเซ็นสัญญานักเตะของตัวเองเข้ามาเขารู้จักนักเตะและผลงานการจบฤดูกาลแบบปีที่แล้วมอบเครดิตให้กับเขายูไนเต็ดไม่ควรตัดสินใจอะไรรุนแรง แฮร์รี่แม็กควายปากหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าจังหวะเข้าปะทะของจอร์แดนพิกฟอร์ดไม่ใช่จุดโทษแต่อย่างใดในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกเชือดเอเวอร์ตัน ทัพปีศาจแดงมีโอกาสที่จะชนะได้มากกว่า สามประตูต่อหนึ่งหลังจากจอร์แดนพิกฟอร์ดกระโดดแท็กเกิลใส่แฮร์รี่แม็กควายจนล้มในเขตโทษแต่ทว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ในด่านทีมชาติอังกฤษเข้าบอลหวาดเสียวแบบนี้ เพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่เสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง ซึ่งเล่นงานเอาเฟอร์กิลฟันไดเจ็บยาว แม็กควายให้สัมภาษณ์ถึงจังหวะนี้ว่า ผมอธิบายเรื่องนี้ไปแล้ว เรื่องส่วนตัวผมไม่คิดว่ามันเป็นจุดโทษ ผมว่าผมน่าจะฟาวล์จอร์แดนก่อนด้วยซ้ำ ผมผลักอกเขาตอนที่เขาเข้ามารับบอล และผมก็รู้สึกถึงการปะทะตรงเข่าของผม ผมรู้สึกว่าผมน่าจะผลักจอร์แดนก่อน และผมก็รู้ว่าทุกคนพร้อมจะกระโจนเข้าใส่เขาเมื่อทำบอลตก แต่ผมรู้สึกว่าผมผลักเขาก่อน ผมพูดได้ว่ามันไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นจุดโทษ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมผลงานของเฟร็ดและสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกเชือดเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โซชาจัดให้คู่กลางที่เล่นกันได้ดีที่สุดและสมดุลที่สุดของทีมลงประสานงานกันอีกครั้งในเกมที่กูดิสันพาร์คปรากฏว่าสามารถตัดเกมรุกของเอเวอร์ตันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยโซชากล่าวถึงลูกทีมทั้งสองว่าสกอตและเฟร็ดทำได้ดีเมื่อเล่นด้วยกัน พวกเขามีการประสานงานกันที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ออกสตาร์ทในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สกอตเล่นไป สี่สิบห้า นาทีที่ตุรกี แต่คุณก็เห็นได้ว่าเขาสด กับประตูของบรูโน่ สกอต และเฟร็ด มีพลัง พื้นที่ห้องเครื่องเป็นจุดสำคัญสำหรับเรา เพื่อที่จะให้ตัวสร้างสรรค์เกมสามารถเดินหน้าต่อ สร้างสรรค์โอกาสโชว์ความมหัศจรรย์ พวกเขาเล่นกันอย่างมีวินัย และผมก็ประทับใจกับผลงานของเขาทั้งสองคนโอเลกุน่าโซชากุซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวเองว่าเกมที่ทุบเอเวอร์ตันแลกมากับการที่มาคัสแรดฟอร์ด ลุคชอและวิกตอร์เดเดเลฟต่างก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ส่วนดาวิดเดเคอาที่จริงก็ปวดตรงขาหนีบก่อนลงสนามเช่นกัน โอเลกุน่าโซชากล่าวว่ามาคัสแรดฟอร์ด ลุคชอและวิกตอร์เดเดเลฟต่างได้รับบาดเจ็บจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่บุกไปชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง ถึงสนามกูดิสันพาร์ค ลุคชอเจ็บตรงเอ็นหลังหัวเข่าและอาการของเขาก็หนักจนถึงขั้นต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ส่วนแรชฟอร์ดกับดินเดเลฟแม้จะอยู่ในสนามจนจบแต่ก็มีอาการเดี้ยงตรงหัวไหล่กับแผ่นหลังตามลำดับ หลังจากโดน เอ็ม ยู ที วี สื่อของสโมสรถามว่าใครได้รับบาดเจ็บจากเกมกับเอเวอร์ตันหรือไม่โซชาก็ตอบว่าวิกตอร์เจ็บตรงหลังมาคัสเจ็บแถวไหล่ส่วนลุคชอตรงเอ็นหลังหัวเข่า ผมจำอาการบาดเจ็บของทั้งสามคนได้แม่นผมหวังว่าทุกคนจะไม่เป็นอะไรมากนัก เด เค อาร์ เองถึงแม้จะไม่ได้เล่นเกมช่วงกลางสัปดาห์แต่เขาก็มีปัญหาตรงขาหนีบในช่วงลงเล่นเหมือนกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำสถิติคว้าชัยนอกบ้านในเกมพรีเมียร์ลีกดีที่สุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังบุกเอาชนะเอเวอร์ตันในเกมนัดล่าสุด ทัพปีศาจแดงบุกไปเยือนกูดิสันพาร์คก่อนตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนจากลูกยิงของเบอร์นาร์ด ก่อนที่ทีมจะได้ สอง ประตูของบรูโน่ เฟร์นันด์พลิกขึ้นนำก่อนจะมาได้ประตูปิดกล่องจากเอดิสันคาวานี่ยิงประตูแรกพาทีมบุกถล่ม สามหนึ่ง ซึ่งแม้ว่าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พวกเขาจะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยแต่ทว่าลูกทีมของอเลกุน่าโซชาเก็บชัยชนะนอกบ้านได้เป็นนัดที่ เจ็ด ติดต่อกัน นับเป็นสถิติที่ดีที่สุดของพวกเขาในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่ทีมเคยทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ซึ่งในฤดูกาลนั้นพวกเขาคว้าแชมป์ลีกมาครองได้สำเร็จ อีกทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังทำสถิติเป็นทีมที่บุกมาเอาชนะเอเวอร์ตันได้ถึงถิ่นกูดิสันพาร์คมากที่สุด โดยในเกมเมื่อวานนี้เป็นชัยชนะในเกมลีกครั้งที่ สิบเจ็ด มากที่สุดเหนือบรรดาทุกทีม อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ